อืมครับ
ไม่ต้องลุก
อร่อยมากเลยค่ะ
เองตบมือด้วย
แซ่บๆเลยนะคะพี่ๆค่ะ อืม
เอง
อมลวก
กลางใช่ไหม กินไปยัง อ๋อเอง อ๋อกินน้ำกินน้ำอ่ะ
อืมอร่อย กินอย่างเดียวนะคะ
นี่เหรอเอากินน้ำ
อืม ดูผักลวกจ้าแต่ก็ผักสดด้วยนะคะพี่ๆมากินข้าวกันนะคะ กินข้าวแรงจ้า ข้าวเหนียวร้อนๆนะคะ แซ่บๆเลยนะคะพี่ๆค่ะ อืม
นี่เหรอวะ กินน้ำไหม
อร่อยสุดๆค่ะ บ๊ายบายนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปกินไปเพียงเท่านี้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะอิ่มแล้วไปแล้วค่ะ ก็คือเราสังเกตว่า
อ๋อเองเหรอ อ๋อกินน้ำ กินน้ำอ่ะ
อืมอร่อย อร่อยอร่อยด้วยหิว อืม น้ำพริกปลาทูนะคะ ทำเองอร่อยไม่เป็นน้ำเท่าไหร่ วันนี้ พ่อน้องพีททำน้ำพริกปลาทูโลค่ะ เลิกงานได้กินเลยค่ะ อืมอร่อย
เอาเอง เอากินน้ำ กินน้ำก่อน
อืมอร่อย สวัสดีนะคะสวัสดีค่ะวันนี้ก็มากินข้าวแลงจ้าพี่ๆน้ำพริกปลาทู ผักลวกจ้าแต่ก็ผักสดด้วยนะคะพี่ๆมากินข้าวกันนะคะ กินข้าวแลงจ้า ข้าวเหนียวร้อนๆนะคะ วันนี้ พ่อน้องพีททำน้ำพริกปลาทูโลค่ะ เลิกงานได้กินเลยค่ะ อืมอร่อย บายบายนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปกินไปเพียงเท่านี้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะอิ่มแล้วไปแล้วค่ะ
กินน้ำก่อน
อืม ชมลวกกำลังดีเลยค่ะ
ไม่ต้องลุก
อร่อยมากเลยค่ะ
เองตบมือด้วย
อร่อยอร่อยหรือว่าหิว อืม
จริงเหรอวะ กินน้ำไหม
อร่อยสุดๆค่ะ
ไม่ต้องลุก
อร่อยมากเลยค่ะ
เองตบมือด้วย
น่ารักค่ะ ชะอมลวกอร่อยมาก
กินไปยัง ไม่ต้องลุก
อร่อยมากเลยค่ะ
เองตบมือด้วยครับ กินแล้วกินอีกเลย
กินอย่างเดียวนะคะ
นี่เหรอวะเอากินน้ำ น้ำ
อืม ชะอมลวกกำลังดีเลยค่ะ
ไอ้วะ กินแล้วกินอีกเลย
น้ำพริกกะปิ ถ้าปลาทูนี่ไม่ค่อยซื้อ เพราะว่า ชะอมลวกค่ะ น้ำพริกกะปิ ถ้าปลาทูนี่ไม่ค่อยซื้อ เพราะว่า อืม บายบายนะคะสำหรับวันนี้ก็ ขอจบคลิปกินไปเพียงเท่านี้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะอิ่มแล้วไปแล้วค่ะผักลวกจ้าแต่ก็ผักสดด้วยนะคะพี่ๆมากินข้าวกันนะคะ กินข้าวแลงจ้า ข้าวเหนียวร้อนๆนะคะ น้ำเยอะ
กินได้อยู่สู้กันไป
กินอย่างเดียวนะคะ
นี่เหรอเอากินน้ำ เร็วตั้งนาน
อืม อืมครับ
เอ๊ะ
ชะอมลวก
กลางใช่ไหม
น้ำพริกปลาทูนะคะ ทำเองอร่อยไม่เป็นน้ำเท่าไหร่ กินอย่างเดียวนะคะ
นี่เหรอเอากินน้ำ
อืมครับ น่ารักค่ะ ชะอมลวกอร่อยมาก ชะอมลวกค่ะ